ตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่ สุสาน พันธมิตรดอนรักนะครับ ถ้ามาเมืองกาญนะครับ ก็ ต้องแวะมาที่นี่นะครับ นี่ป้ายนะครับ สุสานพันธมิตรดอนรักนะครับ เป็นสุสานเฉลยศึกสัมพันธมิตรที่เสียชีวิตในระหว่างการสร้างทางรถไฟสายมรณะ ไปพม่าในสงครามโลกครั้งที่สองครับ มีเนื้อที่ กว้างขวางตกแต่งไว้อย่างสวยงามพร้อมจารึกคำไว้อะไรไว้ด้วย บรรจุศพเฉลยศึกจำนวน 6,982 ศพนะครับ ไปต่อนะครับ ก็จะมีป้ายข้างหน้านะครับ นี่ ขอระลึกถึงทหารบก ทหารเรือชาวเนเธอร์แลนด์ กว่า 3,000 คนที่ได้เสียสละและอุทิศชีวิตในระหว่าง การเป็นเฉลยสงคราม ถูกบังคับให้ก่อสร้างทางรถไฟ ไปประเทศพม่าและก่อสร้างอื่นๆระหว่าง ปีพ.ศ. 2485 ถึง 2488 ขอให้ท่านทั้งหลายจงอยู่อย่างสงบ นะครับนี่ครับป้ายนะครับ กฎระเบียบนะครับกฎระเบียบ การเยี่ยมชมนะครับ เข้าเยี่ยมด้วยความอย่างสงบห้ามเดินข้ามหลุมศพห้ามส่งเสียงดังห้ามวิ่งห้ามนำอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าไปรับประทานห้ามจัดกิจกรรมทุกประเภทนะครับ นี่ครับทางเข้านะครับทางเข้า นี่ครับคริสตศักราช 1939 ถึง 1945 แผ่นดินซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสุสานนี้เป็นสมบัติของ ประชาชนชาวไทยได้อุทิศ ให้ สถานที่พักตลอดกาลสำหรับทหารเรือทหารบกและทหารอากาศ ผู้ซึ่ง ได้รับเกียรติณที่นี้ เดี๋ยวเข้ามาข้างใน ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าแบบว่า ขนลุกเหมือนกันนะครับทุกคน ดู
ที่แห่งหนึ่ง ที่ให้ความรู้สึก
ภาพบรรยากาศนะครับ
ถึงความโหดร้ายของสงครามนะครับ ที่รำลึก แด่ทหารผู้เหนื่อยล้าและหลับไหล อย่างสงบ ในที่สวยงามแห่งนี้นะครับ สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก หรือสุสานทหารสหประชาชาตินะครับ หรือ ที่ชาวจังหวัดกาญจนบุรีทั่วไปเรียกว่า ป่าช้าอังกฤษนะครับ เป็นสุสานขนาดใหญ่บน พื้นที่ 17 ไร่นะครับ บรรจุศพเชลยศึกนะครับที่เสียชีวิตระหว่างการสร้างรถไฟ สายมรณะนะครับถึง 6,982 หลุมนะครับ โดยเชลยศึก 300 คนนะครับเสียชีวิต ด้วยอหิวาตกโรคนะครับ ผิดจุด อหิวาตกโรคนะครับ พูดผิดนะครับ และฝังไว้ที่ค่ายนิเกะนะครับ ประมาณ 15 กิโลเมตรก่อนถึง ด่านเจดีย์3องค์นะครับ ส่วนที่เหลือ
บรรยากาศข้างในนะครับ
ได้จาก
แบบว่า
หลุมฝังศพเชลยศึก
สงบเยือกเย็นมากเลยนะ
ตามค่ายต่างๆนะครับ และยังมี สุสานช่องไก่นะครับ ซึ่งรัฐบาลไทยและฝ่ายสัมพันธมิตรได้ตกลงกันเมื่อ วันที่ 24 สิงหาคม 2497 เพื่อสร้างสุสานสองแห่งนี้ขึ้น สำหรับบรรยากาศของสุสานนะครับ เงียบสงบ และร่มรื่น พื้นที่ภายในได้ตกแต่งไว้อย่าง เป็นระเบียบสวยงามนะครับ เหนือหลุมศพนะครับทุกหลุมจะมีแผ่นทองเหลือง จารึกชื่อ และประเทศนะครับ ของผู้เสียชีวิต บรรทัดสุดท้ายเป็นคำไว้อาลัย ที่โศกเศร้า ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ
ตอนนี้ผมก็ เดินเข้ามาถึงข้างในนะครับ
และทุกปี จะมีวันที่รำลึกถึงผู้เสียชีวิต
บรรยากาศ
เฉพาะคน ต่างชาติต่างๆนะครับ นี่มาดูกันนะครับบรรยากาศนะครับ เยือกเย็นและสงบมากเลยครับ
ครับถ้าเมืองกาญนะครับ สามารถ เข้ามา เยี่ยมชมได้นะครับ เข้ามาแวะนะครับ ดูนะครับ
ก็หลังสงครามโลกครั้งที่2สงบลงเมื่อพ.ศ. 2488นะครับฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับผู้ชนะสงครามได้ดำเนินการ จัดสร้างอนุสรณ์สถานแด่ผู้เสียชีวิตขึ้นหลายแห่ง ในทวีปเอเชียนะซึ่งเป็นสมรภูมิสำคัญ มีทั้ง อนุสรณ์สถาน ตั้งอยู่ในหลายๆประเทศ คือ ในประเทศไทยนะครับ2แห่ง พม่า3แห่ง อินเดีย6แห่งนะครับ บังคลาเทศ5แห่ง ปากีสถานและศรีลังกาอย่างละ2แห่งนะครับ สำหรับในประเทศไทยรัฐบาลไทยและฝ่ายสัมพันธมิตร ได้ตกลงกันเมื่อพ.ศ. 2497 ในการสร้าง สุสาน2แห่งนะครับ คือสุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรักนะครับ หรือวงเล็บว่าสุสานดอนรักและสุสาน ทหารสัมพันธมิตรเขาปูน หรือสุสาน ช่องไก่นะครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นอกจากนี้ที่กาญจนบุรียังมี อนุสรณ์สถานที่สร้างโดยทหารญี่ปุ่นนะครับเพื่อคารวะแด่ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิต ในระหว่างสงคราม คือ อนุสาวรีย์ ไทยานุสรณ์นะครับ
นี่ครับ ของเรา นี่ครับก็จะมีชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาแวะเวียนถ่ายรูปนะครับ
ส่วน กรรมกรชาวเอเชีย อีกจำนวนมากที่เสียชีวิตไป โดยไม่มีผู้ใดนะครับ จดบันทึกไว้นั้น มีการสร้าง อนุสาวรีย์กรรมกร และทหาร นิรนาม ไว้ที่ป่าช้า วัดยวนนะครับ และ
ครับก็ต่างชาติเข้ามาดูนะครับ
โครงกระดูก
ว่า
อีกส่วนหนึ่ง
บรรพบุรุษนะครับ
ของพวกเขาตั้งแสดงอยู่ที่
ต้นกล้า
พิพิธภัณฑ์นะครับ สงครามโลกครั้งที่2นะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ
เป็นยังไง
ก็สามารถ แวะเวียน เข้ามาชมได้นะครับ นี่ครับก็จะมีชาวต่างชาตินะครับ
บรรยากาศช่างเยือกเย็นนะครับเยือกเย็น
เข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปของช่องนายน้อย948ต่อไปนะครับขอบคุณนะครับทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ